ผีพม่า สมุทรสาคร เรื่องเล่าสยองขวัญ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องผีที่เคยฟังมันน่ากลัวแล้ว ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงการต้องไปอยู่ในที่ที่ไม่ได้เป็นของเรา ภาษาที่เราไม่เข้าใจ และต้องเผชิญหน้ากับเจ้าของเก่าที่ไม่ได้เป็นคน นี่คือประสบการณ์ที่ผมเจอมากับตัวเองที่สมุทรสาคร และมันเฮี้ยนเกินกว่าที่ผมจะลืมได้ลง เอาล่ะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ เรื่องมันเริ่มจากความจนครับ ผมตกงานเลยต้องระหักระเหินไปหางานทำที่มหาชัย สมุทรสาคร จนได้ไปทำงานในโรงงานห้องเย็นแห่งหนึ่ง ที่พักที่ผมหาได้ก็คือหอพักคนงานเก่าๆ ที่อยู่ติดกับโรงงานเลย สภาพมันค่อนข้างโทรมและแออัด ส่วนใหญ่คนที่อยู่ก็เป็นแรงงานชาวพม่า ห้องที่ผมได้อยู่บนชั้นสามมันเป็นห้องว่างที่ราคาถูกอย่างน่าประหลาด ตอนที่ผมขนของเข้าไป ลุงเทียน คนงานพม่าห้องข้างๆ แกก็มองผมด้วยสายตาแปลกๆ แล้วก็พูดภาษาไทยกระท่อนกระแท่นกับผมว่า ห้องนี้กลางคืนได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ไม่ต้องไปสนใจนะ ตอนนั้นผมก็คิดว่าแกคงจะแค่ทักทายตามประสาไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก คืนแรกที่ผมนอนในห้องนั้น ผมเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน เลยหลับเป็นตายครับ แต่พอคืนที่สองผมได้ยิน มันไม่ใช่เสียงร้องไห้ครับ แต่มันคือเสียงคนทะเลาะกัน เป็นเสียงผู้ชายกับผู้หญิงที่กำลังเถียงกันอย่างรุนแรงด้วยภาษาพม่า เสียงมันดังมาจากในห้องผมเอง ดังมาก เหมือนพวกเขากำลังยืนเถียงกันอยู่ข้างๆเตียงผมเลย ผมรีบเปิดไฟลุกขึ้นมาดู แต่ในห้องก็ไม่มีใคร ผมพยายามคิดว่าคงเป็นเสียงจากห้องข้างๆ ที่ดังลอดกำแพงมา แต่เสียงมันใกล้และชัดเกินไป เสียงเถียงกันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีเสียงปาเข้าของแตกกระจาย เสียงผู้หญิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ตามมาด้วยเสียงทุบตีดัง ตุบตับ ผมกลัวจนตัวสั่น ได้แต่นั่งกอดเข่าอยู่บนเตียง ไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้น แล้วเสียงผู้หญิงก็ค่อยๆเงียบลง เหลือแต่เสียงผู้ชายที่กำลังหอบหายใจอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท ผมนั่งตัวแข็งอยู่แบบนั้นจนเกือบเช้า พอฟ้าสาง ผมก็รีบไปเคาะห้องลุงเทียน แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ลุงเทียนถอนหายใจยาว แล้วก็เล่าความจริงให้ผมฟัง ห้องที่ผมอยู่น่ะ ผู้เช่าคู่ก่อนหน้าเป็นสามีภรรยาชาวพม่า ชื่อซอกับเมีย ไอซอมันขี้หึงและชอบทุบตีเมียเป็นประจำ จนคืนหนึ่ง มันคงจะเมาแล้วก็คลั่งฆ่าเมียตัวเองตายคาห้อง ก่อนที่มันจะผูกคอตายตามไป วิญญาณของทั้งคู่ก็เลยไม่เคยไปไหน ยังคงทะเลาะทุบตีกันเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคืน และที่ห้องนี้ราคาถูกก็เพราะไม่มีคนงานคนไหนทนอยู่ได้เกินสามวัน ฟังจบลมผมแทบจับ ผมตัดสินใจว่าจะย้ายออกทันทีในวันนั้นเลย แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้ผมไปง่ายๆ คืนนั้นขณะที่ผมกำลังเก็บของใส่กระเป๋าอยู่นั่นเอง เสียงทะเลาะกันก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันน่ากลัวกว่าทุกคืน ผมเห็นเงาดำสองร่างกำลังต่อสู้ทุบตีกันอยู่บนผนังห้อง ผมได้ยินเสียงเมียกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แล้วเงาของซอที่ตัวใหญ่กว่า ก็ลากเงาของเมียไปที่มุมห้อง แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวดังขึ้นที่ใต้เตียงของผม ช่วยด้วย เขาจะฆ่าฉัน ยังไม่ทันที่ผมจะทำอะไรต่อ เงาของซอที่มุมห้องก็หันขวับมาทางผม ดวงตาสีแดงก่ำของมันลุกวาวขึ้นในความมืด แล้วผมก็ได้ยินเสียงคำรามที่เกรี้ยวกราดดังขึ้นในหัว ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาพม่า แต่เป็นภาษาของความอาฆาตที่ผมเข้าใจได้ในทันที มึงเห็น มึงได้ยิน มึงต้องไม่พูด สิ้นเสียงนั้นร่างเงาของมันก็พุ่งเข้าใส่ผม ผมรู้สึกเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคออย่างรุนแรง หายใจไม่ออก ผมพยายามจะดิ้นรนแต่ก็สู้แรงมันไม่ได้ ภาพตรงหน้าเริ่มพร่ามัว ผมเห็นใบหน้าที่โกรธเกรี้ยวของซออยู่ใกล้แค่คืบ ผมคิดว่าผมคงจะตายในคืนนั้นแล้วแน่ๆ ผมมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนเช้าครับ ผมไม่ได้อยู่ในห้อง แต่นอนสลบอยู่ตรงทางเดินหน้าห้อง ประตูห้องของผมปิดล็อกสนิทจากข้างใน ผมไม่รอแล้วครับ ทิ้งข้าวของทุกอย่างแล้วเผ่นออกจากหอพักนรกนั่นทันที ผมไม่สนใจงาน ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ขอแค่ให้ได้ออกไปจากที่นั่นก็พอ ทุกวันนี้ผมกลับมาอยู่บ้านแล้วครับ แต่ฝันร้ายจากคืนนั้นมันยังไม่เคยจางหายไปไหน ที่ต้นคอของผมยังมีรอยช้ำจางๆ เหมือนรอยนิ้วมือห้านิ้วปรากฏอยู่ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ในบางคืนที่เงียบสงัด ผมยังคงได้ยินเสียงกระซิบของผู้หญิงที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ ดังขึ้นเบาๆ พร้อมกับเสียงคำรามของผู้ชายที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่ดังตามมา ผมไม่รู้ว่าผมหนีเขาพ้นจริงๆหรือเปล่า หรือผมแค่กลายเป็นพยานที่ถูกตีตราให้ต้องรับรู้โศกนาฏกรรมของเขาไปตลอดกาล แต่ผมรู้แค่ว่าวิญญาณของผีตายโหงบางตน เขาไม่ได้แค่เฮี้ยนอยู่ในที่ของเขา แต่เขาพร้อมจะติดตามเราไปทุกที่ เพื่อให้แน่ใจว่าความลับที่น่าสยดสยองของเขาจะไม่มีวันถูกเปิดเผยออกไป ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหนก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้